สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พามาดูการทำงานของคุณแม่วงเดือนแล้วก็อ้วนบุญเหลือของเรานะคะ วันนี้อยู่ในป่าค่ะ พามาปล่อยปลาอีกแล้ว ปล่อยปลาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกินอยู่นะคะ พามาถ่ายวิดีโอค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เสียงนกเสียงอะไร โอ้โห ธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เล่นดินเล่นอะไรธรรมชาตินะคะ มีงานมีเงินค่ะ มีเงินก็จะได้เอาไปซื้ออ้อยซื้อกล้วยซื้อ อะไรให้คุณแม่แล้วก็อ้วนนะคะ วันทำงานของเราค่ะ ทำงานทุกวันค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ดูท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย ท้องฟ้าสีฟ้านะคะ ดูค่ะ ตัดกับต้นไม้สีเขียวเนาะ สวยมากเลยนะคะ ช้างก็สีส้ม <laughs> ช้างแดงนะคะ ปล่อยค่ะ เป็นธรรมชาติเลยนะคะ อืม ลูกชายของเรา ชอบจัง ดูแม่ อุ้ย โดนแม่แย่งเออต้นสับปะรดไปแล้วค่ะ ดูค่ะ แม่แย่งสับปะรดลูกค่ะ <laughs> อ้วนทำเป็นสตันแป๊บหนึ่งค่ะ อุ้ย เอาของผมมากินทำไมแม่ อย่างเงี้ยค่ะ หันดากให้แล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ ดู อ้วนมาทำไมครับ <laughs> อู้มาโชว์ความหล่อเหรอครับ อุ้ย คนเขารู้แล้วว่าอ้วนหล่อนะ เห็นไหมคะ อืม ความน่ารัก
ก็ถ่ายรู้นะไปเขาบอกว่าลุงพลบอกว่าให้ให้
ของสองแม่ลูกนะคะดู อยู่ในอ้อมอกแม่อุ
ถ่ายดูใหม่หน่อ้ย
ย บุญเหลือตอนนี้ก็ อายุได้ประมาณสองขวบกับ อืม สามเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ สองขวบสี่เดือนแล้วค่ะ เกิดวันที่สาม สามสิงหานะคะ บุญเหลือของเรา จ๊ะเอ๋ มาโชว์ความหล่อหน่อยครับ ผมหล่อไหมครับ <laughs> มีอะไรให้ผมกินไหมครับนะคะ
ไปก็ไปไปกลับก็ ไปก็สี่ชั่วโมงไง
ชึบ
ไปเอาของไปเอานู่นนี่
ดูยก เดินยกงานะคะ อ
กลับมาห้าโมืงอย่างก็อยู่มาประมาณสองทุ่ม
ม พ่อพันธุ์ของเรานะคะ ในอนาคตนะคะเนี่ย
คือหิวข้าวจน
คุณแม่ก็บำรุงอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่บำรุงนะคะ เนื่องจากช่วงนี้คุณแม่ก็กินแล้วก็คายด้วยค่ะ กินแล้วไม่กลืนลงท้องนะคะ พฤติกรรมการกินเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็เลย
ไปนั่นแหละไปไป
อืม ถ้าจะให้อ้วนเลยนี่ คงใช้เวลานานนะคะ นานมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่การกินของเขานะคะ เราก็เอาอาหารให้เขากินทุกวันค่ะ อัดทุกวันนะคะ ไม่ใช่ให้กินแบบ อดๆอยากๆไม่ใช่เลยนะคะ นี่ป่านะคะ นี่ควานต้องเดินดักหน้าดักหลังเลยนะคะ อืม ผู้จัดการก็ถ่ายก็ถ่ายไปค่ะ ควานก็ไปดักหน้าดักหลังไว้อย่างนี้ปล่อยแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เตลิดนะคะ ต้องรู้ทันช้างรู้ทัน อืม นี่ค่ะ มากินทางนี้แหละ อันนี้คือเราปล่อยเขาเลยนะคะ ปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะ แต่ช้างบ้านเราก็ต้องรู้นะคะ ต้องทำใจแล้วก็รถก็เยอะเสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะตื่นได้อย่างเช่นคุณแม่วงเดือนนะคะ เป็นช้างที่ตื่นรถบิ๊กไบค์มากนะคะ ต้นไม้ที่วัดนะคะ วัดป่าเจียงนั้น แต่ก่อนรกมากเลยนะคะ บริเวณตรงนั้นนะ แต่ว่าคุณแม่นี่ <laughs> โค่นต้นไม้ลงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรกแล้วค่ะ คือต้นไม้ไหนที่อยู่ใกล้นี่คุณแม่จะหักลงหมดเลย ถ้ารถบิ๊กไบค์มานะคะ เขากลัวค่ะ คือแก้ไม่ได้แล้วค่ะตรงนี้ กลัวส่ายหัวไปเลยเนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าปล่อยอย่างนี้เนาะ แล้วเสียงรถบิ๊กไบค์มาเนี่ย ช้างเขาจะมีปฏิกิริยานะคะว่า ถ้าเสียงรถบิ๊กไบค์มาคือเขาจะได้ยินก่อนเราเลยนะคะ เสียงมาแต่ไกลอย่างเงี้ย จะส่ายหัวแล้วค่ะ แล้วก็ไปเลยค่ะ เอ้ย ควานเอาทันก็ทันนะคะ เอาไม่ทันก็ต้องไปตามกันที่ป่านู่นนะคะ ป่าใหญ่นู่นเลยค่ะ เพราะว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ก่อน ก่อนนี้ควานไม้จะมาเลี้ยงนะคะ ประวัติเขามาแบบนั้นค่ะ แต่อันนี้ก็ควานไม้ก็มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาก็ใส่ใจค่ะ รู้ทันช้าง ทำให้ช้างเกรงเกรงขามมากขึ้นนะคะ คุณแม่ก็ทำอะไรก็จะกลัวควานไม้ค่ะ แล้วก็เชื่อฟังค่ะ น่ารัก เป็นช้างน่ารักค่ะคุณแม่ ดูค่ะ ช้างป่าที่แท้จริงเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสียงรถก็พอเสียงรถนะคะนี่ ทางนู้นก็เป็นบ้านทาง เออ หมู่บ้านหนองบัวนะคะ เดิน เดิน เราก็เดินลัดป่า <laughs> แต่ว่าแต่ช้างค่ะ เราก็ เราก็เต็มที่นะคะ นี่เห็นไหมว่าจ๊ะเอควานไม้ตรงนี้เลยนะคะ เรา เราจะเจอกันเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าเขาต้องไปดักช้างเขานะคะ เพื่อให้งานออกมาดีค่ะ ผู้จัดการถ่ายงานออกมาดี แล้วก็ช้างไม่หนีด้วยนะคะ ดูเดิน รีบไปไหนนะ การทำงานของเราค่ะ นี่เราก็เดินมาถึงสระน้ำนะคะ สระน้ำที่อ้วนกับแม่เคยเล่นนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ถ่ายยังไม่เสร็จนะคะ เหนื่อยแล้ว ขาลากแล้วค่ะ คนนะคะ ขาลาก ร้อนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยืนงงในดง <laughs> ป่า แล้วก็สระน้ำ คงจะปรึกษากันนะคะ อ้วนคงจะบอกแม่ว่าแม่ครับผมอยากเล่นน้ำ แต่แม่บอกว่าเบาได้เบาลูกอย่าเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เขียวขจีเลยนะคะ ป่า ป่าแถวบ้านเรานะคะ ร่มรื่นมากค่ะ ไม่ให้ลูกเล่นนะคะ เดินค่ะ เดินต่อคุณแม่ ช้างเขาอาจจะคุยกันนะคะ เราก็ไม่รู้กับเขานะคะ เราก็ดูแค่พฤติกรรมของเขาค่ะ ไปแล้ว ค่ะ ตัดมาทางนี้ดู ดูค่ะ ตัดมาทางนี้นะคะ อ้วนค่ะ หิวนมแล้ว อันนี้คุณแม่ดูท่าทางกำลังจะไปแล้วนะคะ ควานไม้แบบเครียดๆอยู่นะคะ เขาจะเตลิดแล้วค่ะ เขาจะไปป่าทางนู้นแล้วค่ะ ป่าที่เราไม่ให้เขาไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอ้วนกินนมกันก่อนนะคะ โอ้ย กล้องก็สายขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ กินนม เท่าทารกเหรอคะ <laughs> มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเรียกอ้วนว่าเท่าทารกยังกินนมอยู่เลย
เร็วๆไปมา
ควานไหมอ่ะ กินถั่วปักอ้าเดี๋ยว
มาเร็ว มาเร็ว
ดู เดี๋ยวเดินมากินถั่วปักอ้า อ่า เดี๋ยวต้องใช้ถั่วปักอ้า
มาเร็ว
ล่อนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหม มันใช้ได้ผลนะคะ อืม นี่ควานไม้ซื้อทุกวันเลย
เร็วมามา
เอฟ ซี ท่านไหนใจดีก็
มาเร็ว
ซื้อถั่วปักอ้ามาฝากอ้วนกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ดูเดี๋ยวเพื่อนบอกแกเลยเต้นดีกว่า
เราใช้เราใช้ทุกวันค่ะในการทำงานค่ะ
มา
ซื้อเองนะคะ เอาไว้แบบหลอกล่อให้เขามาเห็นไหมคะ นี่ถ้าไม่มีของกินก็จะไปแล้วนะคะ
ลงไปเล่นน้ำเลย
มันดีกว่าอ้อยกว่ากล้วยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเบื่อเนาะ มันพกพาง่ายด้วยค่ะ นี่พกพาใส่กระเป๋าถึงเวลาก็แกะฉีกหลอกให้เขาล่อให้เขามา อ้าว นี่นี่อย่างเงี้ยเขาก็มาค่ะ เหมือนที่ควานไม้ทำให้ดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ การทำงานเหนื่อยแล้วค่ะ ร้อนแล้ว จะกลับแล้วนะคะ ไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไหนตอน